คุณนิวบอกสมมุติตอบกถูกแต่ขอผิดแบบนี้ได้มากสุดกี่คะแนนเหรอคะอาจารย์ คือข้อสอบวงการกฎหมายเรานี่จะดีหน่อยนะ คือเขาจะมีการวางคะแนนกรอบคะแนนกันไว้อยู่แล้วครับ เราก็ดูเลยฮะว่ามันสองข้อย่อยหรือสามข้อย่อยอ่านะถ้าสองข้อย่อยก็เดาๆไว้ก่อนเลยว่าอย่างละครึ่ง แต่ว่าเทคนิคที่จะเอาชนะให้ได้ครับ คือต้อง นะอธิบายหลักกฎหมายให้ได้ เดี๋ยวพอใช้คำว่าวางหลักปุ๊บเดี๋ยวคนจะมา มันต้อง copy ตัวบทเสมอไปเหรอ มันก็ไม่ใช่ copy ตัวบทเสมอไป ก็อธิบายหลักกฎหมายให้ได้ อธิบายนะสักสองบรรทัด ประโยคนึงสองประโยคสักสองบรรทัด อ่านะก่อนที่จะฟันธงนี่คือเทคนิคเลยนะ ตอนผมสอบก็เหมือนกันแหละจำได้ไม่หมดหรอกครับ คือจำได้ไม่หมดเนี่ยคือบางทีจำปลายทางไม่ได้จำได้แต่หลัก ผมก็จะใช้วิธีการอธิบายหลักก่อน แต่ต้องอธิบายไปมีขอบเขตนะไปเขียนสองหน้ากระดาษก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ ประเด็นหนึ่งผมก็จะพยายามเขียนบรรทัดสองบรรทัดให้เขารู้หลักก่อน บางทีจำตัวบทไม่ได้ครับ เขียนอธิบายหลักที่จำได้ไป อาจจะฟันธงผิดเนี่ย สมมติได้มีห้าใช่ไหมผมอาจจะฟันธงผิด แต่ว่าผมวางหลักได้อย่างเงี้ยเขาอาจจะเมตตาให้มาสักสองหรือสาม นะแต่อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดทำได้ขึ้นมาเนี่ยแล้วทำแบบเนี้ยนะถ้าเต็มห้าเนี่ยก็อาจจะได้แบบสักสี่หรือห้าคะแนนรวมกันก็ผ่านนะครับ เทคนิคมันมีอยู่เท่านี้เองนะ จริงๆนักเรียนนักเรียนพยายามอธิบายข้อกฎหมายลงไปนะครับ แต่ไม่ใช่เว่นเวอร์นะครับ นักเรียนต้องรู้ในการเขียนอธิบายว่าขอบเขตเวลามันอยู่แค่ไหนนะฮะ